นี่นะคะ วันนี้เราก็เลยนัดกันมาทานข้าวที่ร้านน้องแฝดโคโค่ลีมาค่ะ
อ่ะ
อร่อยมาก
พี่ปอกทำไม
นับกระเป๋าให้
เฮ้ยไม่แย่ อร่อยมาก ไม่ หมูมันนุ่มอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ค่ะลูก
เหมือนตัวจริงอยู่นะ
นี่ห้าหกโมงนะ มื้อเย็นอีก ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
คลิป weekly vlog อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการรวมยำแบบว่าสรวนหน่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นการรวมมาให้ดูว่าเออในแต่ละ
ค่ะ อ่า
week เราทำอะไรบ้าง น่าจะเป็น monthly vlog แล้วอะเพราะว่ารวมมาให้สารพัดคลิปทุกอย่างมันอาจจะเป็นแบบว่าจับฉ่ายนิดนึง
เออ
ลืมถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างก็จะไม่ค่อยคอนนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศว่าแบบในแต่ละเดือนเราทำอะไรบ้าง
ในแต่ละอาทิตย์แต่ละอืม
แต่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วแบบได้จับเสื้อได้จับอะไรอย่างงี้แบบด้วยตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเห็นภาพภาพรวมได้ดี เจบได้เรียบร้อย ไปเจอเพื่อนเลยค่ะ วันนี้ไปทานข้าวกับพวกเพื่อนๆนะคะ แก๊งป้าๆ เดี๋ยวดูนะคะว่ามีใครบ้าง เป็นแก๊งที่เหนียวแน่นแล้วก็รักกันแต่
แต่ไม่ครบ
มากแต่มาไม่ครบคน
ไม่ครบ มาแล้
เย้
ว
นี่ค่ะ แก๊งป้าๆนะคะ แต่ว่าสมาชิกของเราเนี่ยสองคนมาไม่ครบ
มาไม่ครบ
ตอนแรกเนี่ยครบองค์ประชุมเนาะ โอ้มาเบี้ยวเอาตอนสองวันที่ที่แล้วนี่เองเสียดายมากนี่นะคะ
อ่า
วันนี้เราก็เลยนัดกันมาทานข้าวที่ร้านน้องแฝดโคโค่ลีมาค่ะ
อ่า
อร่อยมากอืม
ต้องมา
ต้องมากันนะคะอ่ะ
อ่า มาค่ะ
นี่
นั่งค่ะนั่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
นั่งค่ะ นี่ค่ะอันนี้อร่อยมาก
เสียดายนะเนี่ยเนาะ
อร่อยมาก
เสียดาย
นี่เฟรนช์ฟรายอร่อยอืมอื
อร่อย
มอร่อย
จิกไว้เลยค่ะ
เออเออแม่ไม่จัด
มันคืออะไรมันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเฮ้ยมันขึ้นมาถึงห้าแสนก็แบบ
อ่ะ เออ
โอ้คุณพระ
เออเก้าแสนบางบางเว็บล้านกว่านะ
แม่ถือไว้นะแม่นะมา
บางเว็บล้านกว่า
มิกกี้เมาส์กุชชี่
ใช่ กุชชี่
ว่ามันจะขึ้นแต่ว่ามันโอ้โหมันคือมันขึ้นแบบว่า
มันก็ขึ้น ใช่
investment แบบขั้นสูง
นี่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 
อ๋อแล้วเวลาเลือกก็
ไม่รู้ไม่รู้ใส่อะไร
ใช่
พี่ปอกทำไม
นับกระเป๋าให้ ไม่เคยนับเลย
อ่าร้อยเจ็ดสิบเก้า
อ่า
อ่า
ทั้งหมดนี้คือร้อยเจ็ดสิบเก้าใบเหรอ
นี่อีกนี่อีกใบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
เออร้อยแปดสิบใบกระเป๋าบ้านนี้มีร้อยแปดสิบใบ
ค่ะ
ได้ไปตั้งแต่คอนโดจนมาถึงบ้านใหม่จนแบบว่าน้องจะแบบมีลูกมีอ้อยฉัน่จะมีหลานอย่างงี้
ใช่ ใช ใช่ มีหลานแล้วเป็นป้าแล้วนะจ๊ะ
แม่
เออเออเฮ้ยเออวะ
คือขยะที่เป็น ช็อตอย่างเงี้ยเลยอะ
เออ
เจ็บมากแต่แต่ที่จริงสุดท้ายอย่างของเราอ่ะของลูกเราอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อย
ก็คือเราก็เป็นแบบสีแบบ
อ้าวทุกวันนี้ยังไม่ได้อยู่
เขาก็เลยบอกว่านี่แหละไว้เตรียมไว้ให้สำหรับวางวางกระเป๋าหรือข้าวของอะไรที่เราแบบหิ้วออกจากข้างนอกแล้วก็เข้ามา
จะซื้อคอนเซ็ปต์นี้แต่จะบอกว่าคุณแบบดูดีมากเลย
เออควรทำใช่ แต่มันไม่มีที่ให้ทำแล้วล่ะดิ
เมื่อกี้ก็ให้ดูบรรยากาศพี่กี้มามาเยี่ยมบ้านนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปก็สามารถไปดูได้ในช่องของพี่กี้พี่ป๊อกนะคะ Mindset ตอนนี้เวลากินข้าวรีบกินข้าวก่อน
อาหารมื้อเย็นต้องเบาๆหน่อยอืม
อาหารมื้อเย็นเบาๆ ของเราเป็น เกี๊ยวกุ้งเพราะว่าช่วงนี้เป็นกรดไหลย้อน
อืม พวกนี้ต้องอดหมดเลยแล้วสำหรับคนท้องนะคะถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทานได้อย่างเดียวคือกาวิสคอนเท่านั้นหมอบอก
แต่ถ้าทนได้ก็ทานโยเกิร์ต
เออใช่ทานโยเกิร์ตแม่ก็ต้องทานอะไรเบาๆส่วนมากจะต้องทานให้เสร็จก่อนช้าสุดนะคือหกโมงเพราะเป็นกรดไหลย้อนไงคะเพราะว่าไม่งั้นพอจะนอนแล้วมันก็แน่นอะไรอย่างเงี้ยเลยอดเดินเลยค่ะวันนี้ปกติเนี่ยแม่จะต้องออกกำลังกายพอทานอาหารเสร็จประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วก็หกโมงก็จะไปเดินกับน้องอะไรอย่างเงี้ยรอบหมู่บ้านวันนี้ถ่าย
อดกิน น้องที่ไม่ใช่เรานะ
เอ่อถ่ายงงถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเสร็จช้า
น้องที่เป็นน้องสาวเขาจริงๆ
เออเป็นน้องสาวแม่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บแยกย้ายไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บขึ้นไปอยู่บนห้องเขานั่งดูทีวีอะไรเงี้ยมันพูดกันเลยว่ารีบตักตวงดูทีวีนะเดี๋ยวพอน้องออกมาแล้วนี่เปิดทีวีแล้วไม่ได้ละเพราะเขาจะไม่ให้เด็กดูทีวีค่ะ
อดดู
โอเคทุกคนวันนี้เรามากลืนน้ำตาลนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเราจะเป็นอย่างไร อืมกลัว
สุดยอดไปเลย มา เริ่ม
เฮ้ยไม่แย่ สรุปผลนะคะที่ไปกลืนน้ำตาลมาวันนี้นะคะห้าสิบกรัมก็คือผลออกมาก็คือรอดปลอดภัยนะคะก็คือไม่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานหรืออะไรนะคะก็คือ average ของมันเนี่ยคือห้ามเกินหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วของเพื่อนเนี่ยตรวจออกมาได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยอยู่ตามเกณฑ์ปกติก็คือสามารถทานได้ปกติแล้วก็ไม่ต้องกลืนน้ำตาลเพิ่มนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ๆจะมาตะบี้ตะบันกินแต่ของหวานอะไรเงี้ยก็ไม่ควรนะคะอะไรเงี้ยก็ช่วงไตรมาสที่สามจะเป็นช่วงที่น้ำหนักพุ่งมากที่สุดเป็นไปได้ก็คือทานโปรตีนเยอะๆอะไรเงี้ยลดคาร์บลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยของหวานทานได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาเป็นเอาตายอะไรเงี้ยซึ่งปกติที่ผ่านมาตั้งแต่ท้องมาจนเข้าไตรมาสที่สามเนี่ยก็คือเพื่อนไม่ได้เป็นคนที่ทานของหวานทุกมื้อหรือว่าทานเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามควบคุมด้วยเพื่อที่ว่าน้ำหนักจะได้ไม่ได้ขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยสู้ๆนะคะคุณแม่ที่เหลือที่จะต้องไปตรวจน้ำตาลกันนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะเราเข้าใจทุกคน
ได้มาแล้วค่ะ
ปลาหมึกวันนี้คนท้องอยากทาน
ใช่
เขาบอกว่าอร่อยมากเลยพาแม่อู้เนี่ยมาเปิดโลกเพราะแม่เนี่ยผ่านหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยทานเพราะเป็นคนจริงๆไม่ชอบทานปลาหมึกแต่นี่เขาชอบ อืม
เวอร์และอันนี้เวอร์อันนี้เวอร์
อร่อยอร่อยจริงอืมอืม
อร่อยอร่อย พ่อคม คม
อร่อยมาก อืม
อร่อยไหม
ไม่หยดอะไร
ของเต้สั่งชาบู ลากับมิสั่งสุกี้ได้ถ้วยแบบนี้
กินเอา
ไม่มีความสามารถในการเปิดขวด
จ้ะ
นี่ของเราเป็นเซตสุกี้ เรามาเริ่มใส่ผักกัน เฮ้ยมีคนขโมย
อร่อยมาก
ไม่
หมูมันนุ่มอ่ะ
Request by คุณอุนะคะวันนี้
อืม
ไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องคิดเลย
วันนี้เราโชคดีมากไม่ต้องคิดเมนู <laughs> มาตาเราละ อันนี้ Slurpee อันนี้นม อันนี้ก็ Slurpee คุณอุมาไหว้นี่คุณอุอยู่นี่ มาไหว้พระแม่ลักษมีนะคะอยู่บนเกสร
เขาให้ใส่ชุดชมพูมาไหว้ด้วยนะ
ใช่
แล้วบวกกับวันนี้ตรงกับแบ็คพิงค์พอดี
เออจริง station ต่อไปนะคะวัดเทียนฟ้าเราจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไปแล้วไปแล้ว
ถ่ายรูปค่ะ
ไปถ่ายรูปคลาสสิกมาก ตอนแรกจะเข้าห้าง
ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บเมื่อกี้นั่งรถอยู่ แล้วเราก็เห็นป้ายพอดีเขียนว่า
อืม
ถ่ายรูปด่วน สิบห้า เมตรเลี้ยวซ้าย สิบห้า เมตรเลยบอกว่าเต้ไปเลย
เออ หกนาทีได้
หกนาที
เลิศมาก
อุ้ยมีเลือกชุดด้วยอ่ะทุกคน
ว้าว คลาสสิกมาก
มีเลือกชุดด้วย
ใส่สูท
ใส่สูท ตัวเองก็มีสูทนะจริงๆแล้ว
เออใช่อยู่ในรถน่ะไม่เอาเหรอ
เออไม่ ไม่เอาลงโอ้ ได้รูปแล้วทุกคนภายในแปดนาทีนะคะเหมือนตัวจริงอยู่นะ <laughs> ออกมาโอเคไหมแม่ก็โอเคนะ
โอเค
เออโอเคเลยอ่ะ
พอใส่สูทแล้วดูเรียบร้อยไง
อืมมาได้นะคะทุกคน
แล้วก็มั่นใจเนาะ
เผื่อใครรีบๆนะคะ
วันเสาร์อาทิตย์อะค่ะแม่ก็มักจะมาทานข้าวกันกับพี่ๆน้องๆ แล้วเราก็จะนัดกันนะว่า ออกคะแนนเสียงว่า
กินอะไร
จะทานอะไรกันแล้วก็ตบท้ายด้วยร้านกาแฟ แล้วก็ห้าหกโมงค่อยแยกย้ายกันบางทีก็ไม่ห้าหกโมงนะมื้อเย็นอีกอะไรอย่างเงี้ยแยกสามสี่ทุ่มค่ะ
ใช่ หิวหิว
ไม่คุ้นเลยค่ะ
เออ แล้วแต่ดึงหนึ่งง่ายของแนบก็ได้แล้วปะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเราราดข้าวค่ะได้เลยค่ะแล้วก็กินกับข้าวไปเลยไข่แดงมันเป็นเกรดที่กินดิบได้ พายายและตามาทุกคนเลยนะคะแค่มาซื้อคาซีท
ค่ะ มาทั้งตระกูลค่ะ อืม
เป็นไงคะ
เก็บ
เอาเลยหยิบมา
ของเราฮะ
ใช่ ดูหน่อยดูมีมันมีหลายลายนะแบบ
เอาเหรอ
และให้มันเข้ากับอันนี้ไหมคะ
ต้องลายจุดมั้ย
ไม่ไม่เข้าแม่อันนี้บอกพอกตัว ประมาณนี้นะทุกคนก็น่าจะแบบว่าวุ่นวายอยู่นิดนึงไม่รู้ดูรู้เรื่องหรือเปล่าใครชอบคลิปแนวๆนี้คอมเมนต์มาบอกเราได้นะจะได้ทำอีก
ค่ะ ใช่ใช่
นะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกับ
ใช่
Weekly Vlog อันต่อไปได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย